สวัสดีวันที่สิบสาม มีนาคมนะคะ ดอกนี้บานเต็มที่แล้ว ดอกน้องกำลังตามมาแล้ว เย็นนี้ก็จะบานแล้วเนี่ย เพราะถ้ากลีบสีเขียวเปิดคลี่ออกจนเห็นกลีบสีขาวแล้วเนี่ย เย็นนี้บานแล้ว เดี๋ยวรอให้แดดร่มแล้วน้องจะบานแล้วเนี่ย ช่วงบ่ายเย็นเนี่ย แดดร้อนนี่จะบานเร็ว กลิ่นหอมมากเลย แค่เขาเริ่มแย้มแบบนี้ก็หอมแล้ว มีหนำซ้ำดอกบานเนี่ยก็จะยิ่งหอมมาก เจอกันอีกครั้งรอบเย็นนะคะ หยอดน้ำให้นะคะ เช้าบ่ายเลย เช้าเย็น สดชื่น สดชื่น สวัสดียามเย็นนะคะ สี่โมงเย็นกว่าๆน้องตูมอยู่ได้บานแล้วนี่เห็นไหม นี่ดอกพี่ ที่บานเมื่อวานเย็น บานจนสุดถึงกลีบในแล้ว กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งสวนเลย หอมจริงๆนี่ดอกที่สองดอกน้อง ที่เพิ่งบานเย็นนี้ กำลังตามมาอีกหลายดอกเลยนะคะเนี่ย นี่ นี่ แหลมๆมาทุกทุกยอดเลย หลายดอกเลยค่ะ โดยเฉพาะอากาศร้อนๆเนี่ย ดอกไม้จะบานเร็วมาก จะมีดอกไม้บานทุกวันเลยนะคะ ช่วงนี้ ขอบคุณที่ออกดอกมาให้เชยชมนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ต้องถอนออกแล้วมั้ง ถอนสักหน่อยก็ดี มีต้นผักกระสังต้น วัชพืช เนี่ยชำไว้เนี่ย แล้วเขาก็แตกยอด เนี่ยนะคะ ใบ ใบเขาจะยาวๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ ตัดเป็นท่อน ตัดเป็นท่อนแล้วเขาก็จะแตกราก แล้วก็แตกยอดใหม่มาแบบนี้ ผักกระสังก็เป็นผักสมุนไพร กินได้เหมือนกัน แต่ยังไม่เคยกิน เนี่ยค่ะ แตกใหม่ ตัดชำไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนปลายของใบที่เรามาชำไว้ ส่วนอันนี้เป็นยอดใหม่ที่เขาแตกมา เห็นไหมคะ อันนี้เป็นส่วนใบ ส่วนปลายของใบ ปลายใบแหลม ตัดเป็นสามท่อนไว้ ตรงนี้ท่อนหนึ่ง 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 อืม ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำ นี่นะคะ ปลูกง่ายที่สุดและว่านอันเนี้ย ทน นี่ก็เป็นกระถาง ที่ชำไว้ แตกสะพรั่งเลยค่ะ ลายก็สวยดีอ่ะ บางทีจะเป็นเขียวขาว บางทีก็เป็นเขียวเหลืองลายๆ นี่ มือใหม่หัดปลูก ก็ต้องเริ่มจากไม้ปลูกง่ายแบบนี้ค่ะ ลิ้นมังกร ง่ายที่สุดในโลกละ โอเคค่ะ ลิ้นมังกร เราจะเอาใบนี้ออกให้น้องนะคะ น้องเขาแตกหลอดใหม่มาแล้ว นี่อันเนี้ย ลอกเลย อืม นี่ค่ะ ใบสวย สวยทุกใบเลย
हे गजानन तू आदीश्वर, तू परमेश्वर, तूच ईश्वर. सकल जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू. मोदक प्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता. महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू. हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन.
सकल जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता. महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू. हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन.